Celerio สีเขียวอะโวคาโด 3 คันแต่งเหมือนกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะส่งที่เชียงใหม่ คันแรกเลยส่งที่คันนี้เป็นรุ่น GX ค่ะคุณลูกค้า บอกเลยว่าหมดแล้วไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับ Celerio GX ของเราเราพาดูด้านในนิดนึงนะคะคันนี้ส่งเชียงใหม่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังค่ะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีครีมแล้วก็แอบ เย็บลายเบาะด้วยนะคะคันนี้แต่งจัดเต็มมากๆชุดแต่งด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะมีการเสริม rack หลังคาเพิ่มเข้าไปนะคะชุดแต่งก็จะมีสเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์นะคะสำหรับคันนี้นะคันนี้ส่งเชียงใหม่เดี๋ยวมาดูคันที่ส่งกรุงเทพกันค่ะแต่งเหมือนกันเลยนะคะแต่แค่ว่า ไม่มีไอ rack หลังคานะคะGX หมดเลยบอกว่าเซเล GX เนี่ยขายดิบขายดีมากๆเลยคันนี้ก็แบบเดิมๆเลยค่ะ ไม่ภายในไม่ได้เปลี่ยนเบาะหนังหรือไม่ได้แต่งเพิ่มอะไรแต่ก็ ใส่ชุดแต่งเหมือนกันเนาะ เอาไปดูอีกหนึ่งคันแบบสุดว้าวเลยนะคะคันนี้ส่ง สุรินทร์ <laughs> นะคะคันนี้นี่เลย คันนี้บอกเลยว่าแต่งครบเหมือนกับ2คันแรกเลยนะคะจะมีสเกิร์ตหน้า ซุ้มล้อ ตัวนี้เป็นตัว GX เหมือนกันอุ้ยตัวท็อปหมดเลย3คันนะมาดูคันนี้คันนี้ก็ แต่งเบาะหนังนะคะเป็นสีส้มอิฐ นี่เลย เป็นสีส้มอิฐแล้วก็ wrap สติกเกอร์เป็นสีเขียวอะโวคาโดนะคะคันนี้ แต่งเหมือนกันหมดเลย3คันแบบอุ้ย ลูกค้าไปดูมาแล้วก็คงชอบเหมือนกันเนอะส่งคนละแบบคนละทิศคนละทางเลยมีเหนือมีกลางอันนี้ภาคอะไร ภาค <laughs> อีสานไม่รู้ว่าอีสานตอนไหนนะแล้วก็โอแบบลูกค้าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยแต่ว่าแต่งคล้ายๆกันแล้วก็แบบ wrap สติกเกอร์เหมือนกันเลยนะลูกค้าท่านใดที่สนใจฟอบอกก่อนนะว่ารุ่น GX หมดแล้วเหลือแต่ GA กับ GL นะสนใจก็ทักมานะคะหรือโทรที่เบอร์ 062-880-6349 เมมเบอร์ขึ้นไลน์ค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ